สิ่งหนึ่งที่ติดตัวบุ๋มมาตลอดเป็นเป็นหายหายก็คือกรดไหลย้อนค่ะ มันเป็นโรคที่น่ารำคาญแล้วก็ทรมานรวมถึงใช้ชีวิตลำบากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสบร้อนบริเวณหน้าอกนะคะ หลังจากที่ไปกินมาเยอะๆ พวกบุฟเฟ่ชาบู เรอเปรี้ยว ท้องก็อืด แน่นท้องอาหารก็ไม่ย่อย บางครั้งอยู่ๆก็อาเจียนออกมานะคะ เจ็บหน้าอกจุก คล้ายกับมีก้อนอะไรมันติดอยู่ที่ลำคอนอนไม่หลับ บางคืนนอนๆอยู่น้ำตามันไหลออกมาเองนะคะ เหมือนเราทำอะไรไม่ได้อะทรมานมากๆ โรคกรดไหลย้อนที่มันมาพร้อมกับพฤติกรรมของบุ๋มเองเนี่ยแหละค่ะ นอนไม่พอบางทีมันก็เครียดแบบที่เราไม่รู้ตัว ทานข้าวก็ไม่ตรงเวลา ทานเสร็จแล้วก็นอนทันทีเลย พฤติกรรมการกินของเราอะเวลาอยู่ในกองถ่ายนะคะ มีอะไรก็ต้องกินไงคะแต่วันนี้บุ๋มกล้าบอกเลยนะคะว่าบุ๋มดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่า จี อาร์ ดี กล่องนี้ค่ะ จุดเด่นของเขาค่ะอยู่ที่สารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาติด้วยนวัตกรรมแบบเฉพาะทางค่ะ สามารถจัดการปัญหากรดไหลย้อนทั้ง สาม ระยะจากต้นตอแบบตรงจุดค่ะ สารสกัดแบบโสมไซบีเรียนะคะ ขิง แอลเมไทโอนีนจากผักใบเขียว น้ำมันดอกทานตะวัน สเปียร์มินต์และเปปเปอร์มินต์ค่ะ คิดค้นพัฒนาขึ้นโดยเภสัชกร X จากเพจโรคกรดไหลย้อนค่ะ จี อาร์ ดี กล่องเดียวจบเลยค่ะ เพราะเขาคิดค้นและวิจัยจากทีมผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมายาวนานกว่า สิบ ปีค่ะ ถ้าเป็นหนักวันละ สอง เม็ดหลังมื้ออาหารนะคะ แต่ถ้าอาการดีขึ้นแล้ว อาการยังไม่หนักมาก ทานเพื่ออยากจะป้องกัน ก็แค่วันละเม็ดหลังมื้ออาหารก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ ดีขึ้นจริงๆ แบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ อาการแสบร้อนบริเวณหน้าอก เรอเปรี้ยว ท้องอืดแน่นท้องอาหารไม่ย่อย หรือว่าที่เคยอาเจียนตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ เจ็บแน่นหน้าอกจุกเหมือนมีก้อนอะไรติดอยู่ในลำคอ ตอนนี้มันหายไปเลยนะคะ นอนหลับได้สบายเหมือนเดิม ไม่ต้องทนทรมานกับกรดไหลย้อนอีกแล้วค่ะ ตอนนี้แฮปปี้มากๆค่ะ ได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับโลกจากประเทศเกาหลีใต้และประเทศแคนาดา คนที่บุ๋มเคารพนะคะ ก็ทานเช่นเดียวกัน แล้วก็แนะนำบุ๋มด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะ พี่หนุ่มกรรชัยก็ทานนะคะ ก่อนที่จะกินอะไรสักอย่าง บุ๋มต้องมั่นใจก่อนว่าดีจริง ปลอดภัย ไม่มีผลข้างเคียง ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ทุกอย่างก็จบค่ะ แต่สำหรับบุ๋มในเมื่อเรายังต้องใช้ชีวิตแบบนี้ทำงานหนัก หาเงินอยู่ทุกๆวัน จึงจำเป็นต้องมีตัวช่วยอย่าง จี อาร์ ดี กล่องนี้ค่ะ กรดไหลย้อน ใครๆก็เป็นได้ แต่สำหรับบุ๋มเป็นได้ก็ต้องหายได้ ให้ จี อาร์ ดี เป็นตัวช่วยของคุณนะคะ